นะครับก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ พันธุ์สีเหลืองทอง นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็จะมาพูดคุยกัน เตรียม บ่อดินนะครับ บ่อกบนะครับ เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็ขนาด2x3นะครับ ใช้กระชังเก่านะครับ ที่มันรั่วแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่า กระชังบกเนี่ยนะครับ ก็จะมีระยะเวลาเต็มที่ก็ประมาณปีหนึ่ง นะครับ ปีหนึ่งก็รั่วแล้วนะครับ ปีหนึ่งก็ชำรุดแล้ว นะครับ แล้วทีนี้เราก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ก็ใส่กระมังนะครับ นี่ฮะ ก็ใส่กระมังใส่ผักตบนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหางนกยูงนะครับ ป้องกัน ยุงลายมาไข่นะครับ ป้องกันลูกน้ำยุงลายนะครับ แล้วก็ดินใส่นะครับ ให้ คืนแบบ นะครับ ธรรมชาติได้ดีที่สุด นะครับ ก็ง่ายๆเนาะแบบประหยัดครับท่านผู้ชมก็ทำแค่นี้นะครับ เนี่ยก็ได้หลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ประสบการณ์ก็ทำมาหลายปีนะครับ เวลาเรา เลี้ยงกบนะครับ เราก็มองวัสดุที่เราเหลือใช้นะครับ ให้นำมาใช้ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพิ่มการลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เรียนรู้ประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกใหม่เราครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่นะครับ เดี๋ยวนะปล่อยทีละตัวนะครับ โอ้นี่ก็ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ปล่อยไปก่อน เอา ปุ๊บ เดี๋ยวเราดูตัวผู้ตัวเมียด้วยนะครับ อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมียไป ตัวเมียสองตัวแล้วนะ ปึ๊บ ตัวเมียสาม นี่สี่ อันนี้ตัวเมีย นะครับ ห้า ตัวนี้ตัวเมียเหมือนกัน 6 7นะครับ 8ตัวเมีย ตัวเมีย9 10 10 11ตัวเมีย12ตัวเมีย13นะครับตัวเมีย14ตัวนะครับ ตัวเมียล้วนนะครับ ไปละ ทีนี้เราก็เอาอาหารมาให้เขาเนาะ ให้อาหารไปเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากินเองนะครับ เราก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำให้เต็ม เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับให้เขาไม่สวยงามนะครับแต่ก็ ผลิตได้หลายรุ่นแล้วนะครับ นะครับเราก็จะปล่อยให้เขาขึ้นมากินอาหารเนาะ ก็อยู่แบบ คล้ายๆธรรมชาตินะครับ ไปละ เข้ามาแอบตรงนี้